รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เกิดอะไรขึ้นในใจที่เคยโนค่าจากเป็นคนที่ไม่เคยต้องแพ้ใคร เธอมาทำโลกใบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปคนคนเดียวที่ทำให้ใจฉันวุ่นวายใจมันชอบดื้อดึงแบบไม่ค่อยเชื่อฟังจะกี่คนที่คิดคอยจะห้ามปรามรักไม่ยิ่งห้ามกันใจมันยิ่งลุกลามเจ็บแค่ไหนฉันนั้นก็พร้อมต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัวเพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุท้องซัดมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้วต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัวเพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุท้องซัดมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้วโอ้โอ้
คุณวาเลนได้ยินไหมคะ
เออครับพี่แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องค่าใช้จ่ายอะ
ค่ะ
เอ้า นึกว่าใคร เด็กของคุณพายุนี่เอง รถน้องหม้อน้ำรั่วไดสตาร์ทพังก็เลยเปลี่ยนให้ทั้งสองอย่างเลย <laughs> แล้วก็เปลี่ยนแบตใหม่ให้ด้วยลูกเดิมมันเก่ามากแล้ว
แบตด้วยเหรอพี่
<laughs> ของมันต้องใช้น่ะ อ้อ ยางสึกหมดเลยทั้ง4เส้น เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนี่แสดงว่าขับไม่ได้ดูเลยใช่ไหมว่าถึงเวลาเปลี่ยนยางแล้วเนี่ย
สี่เส้นเลยเหรอพี่ พี่ใหม่กิฟเลย
นี่ เงาวับเหมือนใหม่ คุณพายุสั่งให้ขัดสีเครื่องเงาให้ด้วย
โอ้ วิบวับ <laughs> ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
คุณพายุไม่ได้บอกเหรอ ไม่ต้องจ่ายตังค์
ฮะ
แถมยังลงมือทำเองด้วย ทุกคนถึงได้รู้ไงว่าน้องอ่ะเป็นเด็กของคุณพายุ
เฮ้ยผมไม่ใช่เด็กคุณพายุของพี่นะ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเจ้านายพี่ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆกับรถผมอะ
อ๋อนี่น้องไม่ได้รู้อะไรเลยเหรอ
ผมต้องรู้ด้วยเหรอ
นู่นน่ะ เห็นรถแข่งคันนั้นไหม เป็นรถของคนใหญ่คนโตเชียวนะ เจ้าของเนี่ยเชื่อมือแค่คุณพายุคนเดียวเท่านั้น นี่ก็ไม่ได้อยากอวดอ้างสรรพคุณเจ้านายหรอกนะ แต่ทำไงได้ <laughs> มีเจ้านายเก่งให้อวดก็ต้องอวดหน่อยเป็นไง พี่ขายถึงขนาดนี้แล้ว อยากมาเป็นเด็กคุณพายุยังอ่ะ เซ็นรับรถ
ใหม่ สวยวับเลยนะเนี่ยลูกพ่อ สวัสดีครับ
มาแล้วไม่ทักทายเจ้าของบ้านเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าเด็กไม่มีมารยาทนะ
นี่ใครครับ
สมองปลาทอง
เฮ้ย นี่หาเรื่องกันเหรอ
พี่เองพายุ
เฮ้ยมึงมีเบอร์กูได้ไงเนี่ยอย่าบอกนะว่า
เซ็นรับรถครับ
ฟรี <laughs> ขอบคุณนะพี่
ไม่ฟรีนะ
ขโมยเบอร์ลูกค้ามาโทรเรื่องส่วนตัวแบบนี้ได้ไง ไม่มีความเป็นมืออาชีพ
ผมบอกคุณลูกค้าไหมครับว่าทางเราเนี่ยต้องคุยเรื่องค่าซ่อม
เอ้าก็ไหนบอกว่าฟรีไง
ของฟรีไม่มีในโลก
งานเท่าไหร่
ไม่ใช่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นอะไรต่างหาก
ผมมีเงินจ่ายเหอะ
พี่ไม่อยากได้เงิน
แล้วอยากได้อะไร
ไม่ยากหรอก แค่จากนี้ไปเลยต้องพูดจาให้สมกับเป็นเด็กที่มีการศึกษา พี่ไม่อยากให้ใครมาว่าได้ว่าสารหัสพี่เนี่ยเป็นเด็กไม่มีสัมมาคารวะ เท่านี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่พี่ด่าผมเหรอ แล้วด่าเสร็จจะมาชิ่งอย่างนี้เนี่ยนะเด็กน่ารักเรียบร้อยเป็นตัวอย่างเยาวชนของผมเนี่ยนะจะไม่มีสัมมาคารวะ แล้วเรื่องอะไรผมต้องพูดดีกับคนอย่างพี่ด้วยอ่ะ
พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าจะมีพายุหลายพื้นที่เลยค่ะ ยังไงใครที่เดินทางอยู่ก็ระมัดระวังกันด้วยล่ะ
โอ๊ยทำไมมีแต่พายุพายุพายุวะไปที่ไหนก็มีแต่พายุอะไรนักหนาเนี่ย พายุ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 อีกแล้ว ไม่เอาแล้วได้ไหมพายุเนี่ยไม่เอาแล้ว โอ้ย
ดูสิพี่ชายใครอารมณ์ดี
ก็ไม่ดีเท่ามึงหรอก
ก็ถ้ามึงอยากดีเท่ากูอ่ะ มึงหาตัวจริงบ้างดิวะ แล้วนี่มึงโสดมากี่ปีแล้ว เดี๋ยวนายพายุ นี่มึงมีอะไรไม่ได้บอกกูปะเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีอ่ะกูก็บอกมาเองแหละ เดี๋ยวกูไปจัดการเด็กๆข้างนอกต่อนะ
ใครกันวะที่ทำให้มึงยิ้มได้แบบนี้ น่าสงสารชิบหาย
หนีได้ไงอยู่มึงอ่ะ
เนี่ยตกใจหมดเลย แล้วใครหนีเจ้านี่ เปล่ากูไม่ได้หนีนี่
เป้าโอ้โหยังสูงสูงเสียงมึงอ่ะ เสียงมึงสูงอยู่แล้ว โอ้โหเหรอ หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เลิกปัญญาอ่อนไปเรียนได้แล้วเดี๋ยวสาย
ไปไหน ไปเร็วๆ
อะไร
เป็นตาโตโต อยู่ปีหนึ่งเหรอคะ
ใช่ใช่
ขอดูด้วยดิ มึงมาได้ไงเนี่ย
พี่พายุ พี่เจอตัวคนที่พี่หาแล้วขอบคุณที่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พายุตามหาเลนอยู่นี่เอง ก็ว่าใครที่พี่พายุบอกตัวเล็กๆตาโต
พี่จับผมทำไมปล่อยผมแล้วพี่จะลากผมไปไหนผมไม่ไป
แน่ใจนะ
แน่
ก็พี่โทรบอกเรนแล้วไงว่าพี่จะมาเก็บค่าซ่อม
ค่าซ่อมอะไรเหรอคะ
ก็ค่าซ่อมรถที่อู่บ้านพี่น่ะ หรือว่าเรนอยากจะจ่ายส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ได้นะ เพราะจริงๆเรนก็จ่ายมาบางส่วนแล้ว ที่พี่จับ
จับอะไรครับ ไอเลนไปปิดปากพี่ทำไมอะ ไอเลนมือออกดิ
พี่มันนี่เลย
เอ้า ไอเลน ไอเลน เฮ้ย
เลนสนิทกับพี่พายุเหรอ
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เมื่อกี้มึงจะพูดอะไรวะ
รู้ไหมว่าพี่เกลียดอะไรมากที่สุด
ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย
เด็กที่ไม่รักษาคำพูดไง
กูไปผิดคำพูดตอนไหน
งั้นก็ลืมไปแล้วสินะ ที่พี่เคยบอกว่าค่าใช้จ่ายมันแพง แล้วเด็กเลี้ยงแกะบางคนเนี่ยก็บอกว่าจ่ายไหว
กูไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะ ก็มึงบอกเองว่าฟรีอ่ะ มึงน่ะหักผู้ใหญ่นิสัยเสีย
พี่ไม่ได้บอกว่าฟรี แต่แค่ไม่ได้เก็บเป็นเงิน และพี่ ก็ไม่ชอบเด็กที่ไม่มีมารยาทด้วย
คิดว่า กูจะกลัวมึงเหรอ
มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวไรล่ะกูโต้รุ่งมา3 คืนแล้ว
เออมึงรู้เรื่องยัง วันนี้พี่พายุก็มานะเว้ย
จริงเหรอวะก็ดีดิกูจะให้เขาดูงานให้หน่อยวะกูโดนตีกลับหลายรอบแล้ววะ
ถอย ถอยไป ถ้าเสียงดังเนี่ยคนข้างนอกจะรู้นะว่าเราสองคนอยู่ในนี้
เชี่ยนี่มันปิดประตูฆ่าตัวตายชัดๆ
จะทำอะไร เรียกพี่พายุสิ เรื่องอะไรเหรอ พี่พายุ ปล่อยเรนนะครับ พูด ไม่ ก็ไม่เป็นไร จะทำอะไรเนี่ย